พวกเราฟ้าขาวสวยงามสง่า แหล่งรวมวิชาความรู้ คู่คุณธรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยให้งดงาม ดนตรีดัง กีฬาดี มีน้ำใจ โรงเรียนส่งเสริมความสะอาด นักเรียนมารยาทดีมีวินัย รักภูมิปัญญาท้องถิ่น รักความเป็นไทย รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ เราเสริมส่งในด้านการศึกษา เทคโนโลยีก้าวล้ำนำปัญญา พัฒนาก้าวไกลสู่สากล หลวงพ่อศรีมงคลวัดจันทาราม ที่ศรัทธารวมใจเราทุกคน จงภูมิใจในวังแขม สว่างชัยวงศ์ รักในธงฟ้าขาว พวกเราเกรียงไกร โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต สอง มีเนื้อที่ หก ไร่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง อาคารวชิรเกษม ห้องน้ำ สหกรณ์โรงเรียน สนามเด็กเล่น สวนผักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรือนเพาะเห็ด และศูนย์การเรียนรู้การหลอมพลาสติกเป็นน้ำมันเบนซิน โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน ยี่สิบแปด คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน บริหารงานโดยนายธงชัย เลิศหญิง ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน โดยแบ่งออกเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม จำนวน สอง คน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม คน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สี่ คน และครูประจำวิชา สังคมศึกษา ดนตรี และคอมพิวเตอร์ สีประจำโรงเรียนฟ้าขาว คำขวัญประจำโรงเรียนเรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนโรงเรียนส่งเสริมความสะอาด นักเรียนมารยาทดี ค่านิยมของโรงเรียน คุณธรรมคือพื้นฐาน สะอาดคือคุณค่า เรียนดีคือความสำเร็จ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ มุ่งเน้นวิชาการสู่มาตรฐานและคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณธรรมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย สามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้และสื่อสารอย่างหลากหลาย มีทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รักความเป็นไทย รักภูมิปัญญาท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย มีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการร่วมกัน ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้อย่างรอบด้านและเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติผ่านการเล่นและการเรียนรู้ ช่วยส่งเสริมช่วยพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์ได้ เหมาะสมตามวัย เด็กๆได้เรียนรู้และสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว การเล่นอิสระและการเข้าสังคม การเรียนรู้กฎเกณฑ์และการเล่น การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างปลอดภัยได้เหมาะสมตามวัย ตามแผนการจัดกิจกรรมและบันทึกหลังการสอน กิจกรรมสอดคล้องตามหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ข้าว ผักสดสะอาด ผลไม้แสนอร่อยเป็นต้น ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องโภชนาการผ่านสื่อภาพและของจริง มีการจัดทำแบบบันทึกการตรวจสุขภาพเป็นรายบุคคลแบบบันทึกการแปรงฟัน การตรวจฟันและการดูแลรักษาฟัน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลวังแขมเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยเด็กอนุบาล มีการตรวจสุขภาพในช่องปาก การแปรงฟันอย่างถูกวิธี มีการบันทึกการดื่มนม บันทึกการรับประทานอาหารกลางวัน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้เด็กยังได้รับการส่งเสริมโภชนาการให้ได้รับอาหารที่ครบทั้ง ห้า หมู่เสริมนม เพื่อให้เด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์และกิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ กิจกรรมที่มุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด สังเกต สำรวจ คิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสาระที่ควรเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และสติปัญญาผ่านการแสดงออกทางศิลปะ เช่น การวาดภาพ การปั้น การประดิษฐ์ ช่วยให้เด็กได้แสดงออกถึงอารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการ เด็กๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ได้เรียนรู้ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ ตามวันสำคัญที่สถานศึกษาจัดขึ้น เช่น วันสำคัญทางศาสนา บุคคลสำคัญในวันสำคัญต่างๆ วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย วันแม่แห่งชาติ เป็นต้น มีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการร่วมกัน ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้อย่างรอบด้านและเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติผ่านการเล่นและการเรียนรู้ ช่วยส่งเสริมช่วยพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์ได้ เหมาะสมตามวัย เด็กๆ ได้เรียนรู้และสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว การเล่นอิสระและการเข้าสังคม การเรียนรู้กฎเกณฑ์และการเล่น การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างปลอดภัยได้เหมาะสมตามวัย ตามแผนการจัดกิจกรรมและบันทึกหลังการสอน การดำเนินงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมการทดลอง ยี่สิบ กิจกรรมและโครงการเรียนรู้แบบสืบเสาะ เด็กๆ ได้พัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ฝึกกระบวนการคิด สามารถสังเกต จำแนกสิ่งของและเปรียบเทียบจำนวน เข้าใจมิติสัมพันธ์ของพื้นที่ เวลา และเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ ในการคิดแก้ปัญหาตัดสินใจแก้ปัญหาในเรื่องง่ายๆ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เด็กสามารถสร้างผลงานตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ และเห็นพัฒนาการด้านสติปัญญา และการเรียนรู้และสร้างสรรค์ เด็กเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง และปั้นดินน้ำมันได้รับรางวัลเหรียญทองแดง หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารกิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กเรียนรู้ผ่านหน่วยการเรียนรู้ผ่านสิ่งใหม่ๆ การฟัง การพูด การคิด การแก้ปัญหา เด็กสามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ ตั้งคำถาม เล่าเรื่องต่อเนื่องได้ แสดงความคิดเห็นสื่อความหมาย บอกความต้องการด้วยคำพูดและท่าทาง ผ่านการเรียนรู้ผ่านสื่อ และกิจกรรมการเรียนรู้ประจำวันกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพระบายสีเรื่องราวต่างๆ จากการเรียนรู้สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องต่อเนื่องได้ แสดงความคิดเห็น จัดมุมหนังสือนิทาน โดยเด็กอ่านนิทานจากการดูภาพในหนังสือ การชี้ไปที่ตัวอักษร ทำความเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์และเรื่องราวตามภาพ จัดมุมศิลปะ โดยครูจัดเตรียมสมุดวาดภาพ สีให้เด็กๆได้วาดภาพ ขีดเขียนคำตามลำดับพัฒนาการและสามารถวาดภาพ เล่าเรื่องราวจากภาพได้ เด็กสามารถสร้างผลงานตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ และเห็นพัฒนาการด้านสติปัญญา และการเรียนรู้และสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ห้า หนึ่ง การสร้างความสนใจ สอง การสำรวจและค้นหา สาม การอธิบายและลงข้อสรุป สี่ การขยายความรู้ ห้า การประเมินผล ซึ่งผลจากการเรียนรู้กิจกรรม วิทยาศาสตร์ผ่านการประเมินได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การใช้ดนตรี จังหวะประกอบการเคลื่อนไหวแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอย่างมีความสุข กิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆได้เล่นออกกำลังกายปีนป่ายเล่นร่วมกันกับเพื่อนอย่างมีความสุข กิจกรรมเกมการศึกษาส่งเสริมวินัยและการยอมรับกติกา รู้จักอดทนรอคอยในการเล่น กิจกรรมเสรีเปิดโอกาสให้เด็กเลือกทำสิ่งที่ชอบเพื่อความผ่อนคลาย มุมเสริมประสบการณ์ มุมไม้บล็อก มุมบทบาทสมมติ มุมดนตรี มุมศิลปะ มุมเกมการศึกษา และมุมนิทาน หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรมจัดกิจกรรมประจำวันทั้ง หก กิจกรรม เด็กได้เรียนรู้ร่วมกัน แบ่งปัน ช่วยเหลือ และเคารพกติกาในเกมหรือการเล่น เด็กจะได้ฝึกวินัย ความยุติธรรม ความรับผิดชอบ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัย มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม และสอดคล้องตามหน่วยการเรียนรู้เช่น YouTube คลิปวิดีโอการสอน เพลง เกมหรือเนื้อหาที่สอดคล้องกับบทเรียนที่เรียนรู้เช่น คลิปอวัยวะภายในร่างกาย การเกิดกลางวันกลางคืน หรือการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต Google Chat เป็นต้น ให้เด็กได้ใช้บริการด้านเทคโนโลยี จัดชั่วโมงเรียนคอมพิวเตอร์สำหรับเด็กปฐมวัย สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับเด็ก บรรยากาศการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียนมีแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็ก มีเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีโดมสนามกีฬา แปลงผัก โรงเห็ด และห้องปฏิบัติการต่างๆสำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีแหล่งที่จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และมีความปลอดภัย มีมุมสำหรับน้ำดื่มในชั้นเรียนโดยน้ำได้ผ่านการกรอง การตรวจสอบเครื่องกรองน้ำจากเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จัดมุมปฐมพยาบาลในชั้นเรียน มียาสามัญประจำบ้าน ยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาลเด็ก มีการดำเนินงานพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หนึ่ง แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว ของนักเรียนครูและผู้ปกครอง สอง รายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน สาม รายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล สี่ รายงานการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ประจำชั้นเรียน มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองด้านพัฒนาการพฤติกรรมเด็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆระหว่างครูกับผู้ปกครอง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยมีแผนการจัดประสบการณ์และบันทึกหลังสอนและผลการประเมินแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กๆได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้สาระที่ควรเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย กิจวัตรประจำวัน ส่งเสริมพัฒนาการแบบองค์รวมผ่านกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมตามวัย นอกจากนี้ยังมีการเล่านิทานที่ส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เช่น นิทานเกี่ยวกับความมีน้ำใจ ความสามัคคีขยัน ประหยัดซื่อสัตย์ มีวินัยสุภาพสะอาด มีน้ำใจ และได้เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติเป็นประจำทุกวันศุกร์ มีการโฮมรูมประจำวันทุกเช้า ก่อนการเริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการทำวิจัยในชั้นเรียน มีการประเมินพัฒนาการเด็กที่จบการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีคู่มือการประเมินพัฒนาการเด็กระดับปฐมวัย และผลการประเมินพัฒนาการเด็กที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีแฟ้มสะสมงาน portfolio ผลงานนักเรียน ใช้ประกอบการวิเคราะห์พัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงเวลา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ความสามารถในการสื่อสารมีกิจกรรมสอนเสริมเตรียมสอบอาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ส่งผลให้นักเรียนได้รับคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินงานพัฒนาอ่านเขียนคิดวิเคราะห์และคำนวณ มีกิจกรรม คำศัพท์น่ารู้ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอาเซียน สำนวนไทยสุภาษิต มีกิจกรรมอ่านเขียนภาษาไทย มีการดำเนินงาน พัฒนาส่งเสริมภาษาต่างประเทศ กิจกรรมวันคริสต์มาสและปีใหม่ กิจกรรมหนูน้อยอาเซียน กิจกรรมสื่อสาร และฝึกใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารถามตอบ มีการดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ นำนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเวทคณิต สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ความสามารถในการแก้ปัญหามีกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดคำนวณ มีกิจกรรมท่องสูตรคูณยามเช้าก่อนเข้าห้องเรียน มีกิจกรรมสอนเสริมเตรียมสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนได้รับคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมสอนเสริมเตรียมสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนได้รับคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบ เค พี พี สอง ประเภทการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการดำเนินงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว สพฐ.
มีการดำเนินงานฝึกทักษะอาชีพในโรงเรียน Open House กิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ มีกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวตามฤดูกาล กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกและปลาหมอ มีการดำเนินงาน ถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีการดำเนินงาน ไอ ซี ที มีการสืบค้นข้อมูลความรู้จากอินเทอร์เน็ต นักเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ Presentation ระดับประถมศึกษา ชั้น ป สี่ ถึง หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ปีต่อเนื่อง มีการดำเนินงาน กิจกรรมเรียนรู้ coding ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล Coding Achievement Award ครั้งที่ สอง ประเภท Pod Coding ระดับประถมศึกษา ระดับชาติ ภาคเหนือ มีกิจกรรมสร้างหุ่นยนต์ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีกิจกรรมพัฒนาทักษะด้าน coding โดยการเขียนโค้ด และนำบอร์ดต่างๆ มาใช้ในการเขียนโปรแกรมและออกแบบชิ้นงานต่างๆ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง กิจกรรมอบรมปลูกฝังคุณธรรมสุดสัปดาห์ กิจกรรมการเรียนการสอนธรรมศึกษา นักเรียนและครู สอบนักธรรม ชั้นตรี โท เอก มีการดำเนินงานโรงเรียนสุจริต จัดกิจกรรม Walk Rally โรงเรียนสุจริต มีการดำเนินงานเด็กดีมีเงินออม ให้นักเรียนฝากเงินออมทรัพย์อย่างน้อยวันละหนึ่งบาท ครูบันทึกการฝากออมทรัพย์ในโปรแกรมและสมุดออมทรัพย์ของนักเรียน จากนั้นครูนำเงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์เดือนละหนึ่งครั้ง มีการดำเนินงาน ความสุขในชั้นเรียนสร้างได้ด้วยวินัยเชิงบวก มีกิจกรรมสแตมป์สะสมความดี มีการดำเนินงานประกวดขับร้องเพลงทุกประเภทภายในสถานศึกษา นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ประกวดขับร้องเพลง ไทยลูกทุ่ง ไทยลูกกรุง เพลงพระราชนิพนธ์ และเพลงสากล ระดับเขตพื้นที่ มีการดำเนินงาน ฝึกซ้อมดนตรีนอกเวลาเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวของวงใหญ่ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้ม นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงออในระดับเขตพื้นที่ มีการดำเนินงาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเดินทางไกล ป หนึ่งถึงห้า กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ป หก มีการดำเนินงานวันสำคัญ การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการแต่งกายชุดไทยในวันศุกร์และเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน มีกิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ นักเรียนมีการเข้าใช้บริการห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องอินโนเวชัน ห้องดนตรี มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีโปรแกรมปพห้าและปพหกในการบันทึกผลการเรียนรู้ มีการดำเนินงาน การแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อระดับจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลต่อเนื่อง สาม ปี โดยได้รับเกียรติบัตรและถ้วยรางวัล มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหาร ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ห้า ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ โดยการบริหารจัดการด้วยรูปแบบการนิเทศภายในแบบ บี ดับเบิลยู เค หก Plan Step ที เอ ที อี อาร์ เอ โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ จัดทำแนวทางการดำเนินงาน และนำไปใช้ตามกระบวนการ หก ขั้นตอน และเทคนิค หก ร่วม ตามรูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานมุ่งสู่คุณภาพ โรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ได้ดำเนินการตามวิธีการและกระบวนการดังนี้ หนึ่ง การร่วมคิด สอง การร่วมวางแผน สาม การร่วมปฏิบัติ สี่ การร่วมประเมินผล ห้า ร่วมทบทวน หก ร่วมชื่นชม สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และรายงานผลการปฏิบัติงาน พี เอ ผ่านเว็บไซต์ มีกิจกรรมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีบันทึกการประชุมและอบรม มีผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา มีรายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ มีการดำเนินงาน ธรรมาภิบาล ดำเนินงานค่ายเรียนรู้สู่บูรณาการ มีการจัดกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ไทย คณิต วิทย์ อังกฤษ และดำเนินงาน พัฒนาบุคลากร สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมการทำวิทยาฐานะของครู ให้ครูจัดทำรายงานการประเมินตนเอง ไอ ดี Plan ซา มีการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงาน นิเทศภายใน มีแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการนิเทศชั้นเรียนดำเนินงาน ระบบสารสนเทศ โดยจัดทำข้อมูลโรงเรียนในเว็บไซต์ และระบบ ดี เอ็ม ซี สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการดำเนินงานสร้างสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา มีทะเบียนการผลิตสื่อและรายงานการใช้สื่อ ดำเนินงานพัฒนานักเรียนเรียนรวม โดยจัดทำแบบนวัตกรรม สำหรับนักเรียนเรียนรวม มีการปรับปรุงซ่อมแซมครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ โดยจัดหาอุปกรณ์ และซ่อมแซมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการพัฒนาความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการ Innovation Learning และห้องสมุด ให้นักเรียนได้ใช้บริการด้านสารสนเทศและเทคโนโลยี สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีการดำเนินงานโรงเรียนดีน่าอยู่ โรงเรียนมีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีการซ่อมแซมบริเวณต่างๆที่ชำรุด ภายในโรงเรียนให้ปลอดภัยต่อการใช้งาน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพนักเรียน มีการตรวจสุขภาพของนักเรียนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังแขม มีการเข้าใช้ห้องพยาบาล มีบันทึกสุขภาพนักเรียน มีการตรวจสอบเครื่องกรองน้ำจากเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการใช้โปรแกรม School Lunch Program ในการกำหนดรายการอาหาร มีการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการรายงาน School Health Hero ดำเนินงานต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา และการดำเนินงาน To be Number One สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินงานพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว นักเรียน ครู ผู้ปกครอง มีรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีรายงานการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล มีการแนะแนวโฮมรูมและชุมนุม มีการดำเนินงานพาน้องกลับห้องเรียน สองจุดหนึ่งศูนย์ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ชั้นเรียน เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างครูและผู้ปกครอง มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านเพจโรงเรียน Banwangkhem สว่างชัยวงศ์ มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินการใช้หลักสูตร มีการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการดำเนินงานวัดผลประเมินผล โดยจัดทำโปรแกรมปพห้าและปพหกเป็นของโรงเรียน สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการดำเนินงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียน มีการดำเนินงานทัศนศึกษาท่องโลกกว้าง มีการใช้ Google Sites สร้างเว็บแนะนำตนเอง และการใช้แอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีคู่มือการวัดประเมินผล มีการใช้โปรแกรมปพห้าและปพหกในการบันทึกผลการเรียนรู้